สมาคมโรงงานน้ำตาลทราย ยื่นค้านแก้กฎหมาย พรบอ้อยและน้ำตาลปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ทำไมโรงงานไม่แบ่งผลประโยชน์ เจ็ดสิบต่อสามสิบ กากอ้อยและกากตะกอนกรองเป็นของเสียจริงหรือไม่ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวกันด้วยนะครับ ประเด็นสำคัญนะครับในเรื่องของมติคัดค้านร่างแก้ไขมาตรา สี่ นะครับ ในพรบอ้อยและน้ำตาลทรายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่ต้องการนำกากอ้อยนะครับและกากตะกอนกรองเข้าสู่การคำนวณระบบแบ่งปันผลประโยชน์ เจ็ดสิบต่อสามสิบ นะครับ โดยทางสามสมาคมโรงงานน้ำตาลทรายนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนจากผู้ประกอบกิจการโรงงานน้ำตาลนะครับ ทั้ง ห้าสิบเจ็ด โรงงาน มีมติคัดค้านแก้ไข มาตรา สี่ ในพรบอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ โดยค้านว่านะครับกากอ้อยและกากตะกอนกรอง เป็นผลพลอยได้จากกระบวนการผลิตน้ำตาล ถือเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เนื่องจากกากอ้อยและกากตะกอนกรอง เป็นขยะอุตสาหกรรม ไม่ใช่ผลพลอยได้จากการผลิตน้ำตาลทราย จึงต้องปฏิบัติตามพรบโรงงาน โดยต้องดำเนินการกำจัดของเสียดังกล่าวนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งที่ผ่านมานะครับ โรงงานได้นำกากอ้อยไปเป็นเชื้อเพลิงผลิตเป็นกระแสไฟฟ้า เพื่อนำมาใช้ในกระบวนการผลิตน้ำตาล และมีเพียงบางโรงงานนะครับที่นำไปสร้างมูลค่าเพิ่ม และเป็นผู้ลงทุนเองทั้งหมดนะครับ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของการแก้ไขมาตรการดังกล่าว ยังเป็นการปิดกั้นต่อภาคอุตสาหกรรม ในการพัฒนาสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่อุตสาหกรรม หากมีการนำผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับที่เป็นการต่อยอดจากขยะอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรม หรือจากผลผลิตอ้อยและน้ำตาล ต้องนำมาคำนวณแบ่งปันรายได้ที่ถูกพัฒนาขึ้นนั้นนะครับ เพื่อเข้าสู่ระบบนะครับแบ่งปันผลประโยชน์ เนื่องจากการนำกากอ้อยและกากตะกอนกรองที่เป็นขยะอุตสาหกรรมมาสร้างรายได้ โดยโรงงานเป็นผู้แบกภาระการลงทุนทั้งหมด ดังนั้นหากมีการบังคับแก้ไข ต่อไปคงไม่มีเอกชนรายใดนะครับ ต้องการเข้ามาลงทุนทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอ้อยและน้ำตาลทราย ไปต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่เศรษฐกิจอย่างแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ